สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดง isuzu นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่ สวยๆนะคะ นี่ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ราคาก็จะลดลงไปอีกนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง isuzu นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่ สวยๆเลย ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถ้ามาจากขอนแก่นมาจากเชียงยืนนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย จะเป็นยางใหม่ เอ ที นะคะ ขอบ สิบห้า สิบหก นะคะ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ เริ่มต้นเส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่ล้อใหม่ป้ายแดง isuzu ขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่สวยๆ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ห้ารู หกรูนะคะ ขอบ สิบหก ขอบ สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ล้อมือสองนะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ต้องการรูปแล้วก็ต้องการสอบถามนะคะ ราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปพร้อมราคาให้นะคะ นี่ใส่เก๋งใส่กระบะนะคะ สามารถสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า